<laughs> เอาขอเสียงหน่อยนะ ขอเสียงอ่าพี่ลีมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ลีครับ
อ่าเสียงหน่อยมาแล้วค่ะอาจารย์ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้มาเจอกัน
ครับผมครับ อ่า
สบายสบายวันเสาร์ไม่รีบไม่ร้อนเท่าไหร่ใช่ไหมอาจารย์
อ่า <laughs> ไม่ดีไม่ร้อนเท่าไหร่นัก
รีบเล็กรีบเล็กน้อยใช่ไหม
<laughs> อ่าเจอ
มีธุระไปไหนไหมคะ
มีมีอยู่มีมีอยู่มีอยู่เหมือนกัน
มีไปไหนไหมคะ
<laughs> มีอยู่เหมือนกัน
อ่าเห็นไหมต้องมีธุระประจำเวลาคุยกันเนี่ย
<laughs> ครับ ครับครับครับ
แล้วก็ต้อง ต้องรีบเร่ง speed จริงๆวันเนี้ย
ครับ
เอ่อพูดถึงมีเรื่องที่อยากจะคุยหลายเรื่อง
เออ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 
แต่ถ้าเอ่อเรื่องที่เอาเรื่องที่ด่วนก่อนแล้วก็
เออเออเออ
คิดว่าถ้าเรื่องอันไหนที่ยังไม่ด่วนมากก็เดี๋ยวเราไปคุยกันทีหลังนะคะแต่วันเนี้ย
ครับ
ก็อยากจะคุยเรื่องของเอ่อบริษัท เอเวอร์แกรนด์ ก่อนเพราะว่า
อืม
สองวันที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์
เป็นข่าวใหญ่นะข่าวใหญ่อืมใช
เป็นข่าวใหญ่มากแล้วก็นักลงทุนถามมาเยอะก็
่ใช่ อืมอืมอืม
จะถือโอกาสนี้ในการที่จะ ชี้แจงในเรื่องต่างๆไปด้วยจะได้ทราบข้อมูลไปพร้อมๆกันแล้วก็
ครับ ดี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 
ไม่ทราบว่าอาจารย์ให้ข้อมูลนักลงทุนไปมากน้อยขนาดไหนนะคะ
ผมผมก็ให้ข้อมูลได้ยังยัง
ในเรื่องของ Evergrande
<coughs> ไม่ชัดเจนนักก็คือว่า เอ่อ ในส่วนของนักลงทุนไทยก็คงจะมองว่ามีผลกระทบอะไรกับเรา ผมก็เล่าให้ฟังว่าโดยความเชื่อมโยงที่ว่าเขามาลงทุนใน เกี่ยวข้องกับบริษัทเมืองไทยเนี่ยเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดทุนเนี่ยไม่มีนะแต่ว่าเป็นบริษัท property ที่ว่าอยู่นอกตลาดเนี่ยมีอยู่รายหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าที่น่าสนใจที่ผมอยากได้ข้อมูลจากพี่ลีเลยเนี่ยนะก็คือว่า สถาบันการเงินของเราหรือว่าบริษัทจดทะเบียนของเรา เศรษฐีในบ้านเราเนี่ยพูดง่ายว่าไปซื้อหุ้นกู้กับเขาบ้างไหมที่ว่าจะมามีผลมีอิทธิพลในเชิงลบเชิงบวกนี่อยากฟังอยู่เหมือนกันครับพี่ลีครับเชิญครับ
ค่ะก็น่าจะพอจะตอบคำถามเหล่านี้ได้นะคะเพราะว่า
ครับครับ
ใน สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อให้นักลงทุนจะได้สบายใจว่า
อืมอืมอืม อ่าฮะ
พอร์ตการลงทุนที่ลงทุนถืออยู่เนี่ย
ครับ
ได้รับผลกระทบหรือเปล่านะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง Evergrande กันนิดนึงว่าสีเจียเยินเนี่ย ที่เป็นมหาเศรษฐีอันดับสิบสองของจีนเนี่ยได้สร้างอาณาจักรตรงนี้ให้ กลุ่มบริษัทเขาจริงๆภาษาจีนเขาชื่อเหิงต้านะคะอาจารย์แล้วก็เป็นบริษัทเอกชนที่กลายเป็นว่ามีหนี้สินมากที่สุดในโลกไปแล้วเนาะก็คือ สามแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยก็ไม่น้อยนะ
อืม
สิบล้านล้านนะคะ
อืม
สิบ สิบล้านล้านบาทนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ตกอกตกใจแต่ จริงๆเรื่องพวกนี้มันสะสมมาเพราะว่าบริษัทนี้ก็มีการมีการเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเขาก็อย่างที่ ข่าวออกมานะคะ เขาเป็นอันดับสองนะคะ ไม่ได้เป็นบริษัทที่ใหญ่อันดับหนึ่งในจีน
อืม
แล้วก็ในการที่คนจะไปเชื่อมโยงกับกรณีของ Lehmann เนี่ย
อืม
ในแง่ของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนก็ให้ความเห็นมาว่าโดยขนาดของตัวบริษัทเนี่ยไม่ได้ใหญ่ขนาด Lehmann ที่ว่าล้มแล้วจะกระเทือนไปทั้งหมดเลยนะคะแทบจะเรียกว่าทั้งอเมริกาแล้วก็ทั้งโลกเลยนะคะ
อืม อืมอืมอืม
นี้ลักษณะของตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการที่รัฐบาลจีนเนี่ยวันนี้ข่าวที่ออกมาค่ะอาจารย์ก็กลายเป็นว่ารัฐบาลจีนก็เข้าไปอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ ในวันนี้นะคะ ซึ่งก็ทำให้ตลาดน่าจะหายตกใจไปบ้างเนอะอาจารย์ เพราะว่าเงินที่อัดฉีดในวันนี้ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์เนี่ย ก็เขาก็จะเสริมสภาพคล่องหลังจากที่ Evergrande เนี่ยเจอวิกฤตนะคะ
อืม
วิกฤตของของ Evergrande ก็คือเอ่อก็เหมือนวิกฤตตราสารหนี้บ้านเราก็คือถึงเวลาก็ไม่มีความสามารถในการจ่ายคืนนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักลงทุนที่ถือในตราสารหนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่คนที่ได้รับกระทบในส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนที่ลูกค้าที่เข้าไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ของเขาเข้าไปซื้อบ้านเข้าไปซื้อตึก
อืม
ซื้อไปคอนโดอะไรทั้งหลายทั้งปวงคือเป็นลูกค้าในส่วนที่เข้าไปลงทุนกับตัวบริษัทเขานะคะ
อืม
ก็อาจจะมีการจ่ายเงินดาวไปแล้ว แล้วก็ยังไม่โอน ก็จะเหมือนสภาพของอสังหาริมทรัพย์บ้านเราที่สมัยที่มันมีปัญหานะคะ ก็คือยังสร้างไม่เสร็จแล้วก็จ่ายดาวไปแล้ว อันนี้ก็คือความเสียหายของนักลงทุนก็จะแยกเป็นกลุ่มๆนะคะแล้วก็จะเป็นพวก
อืม
คู่ค้าใช่ไหมคะ
อืมอืม
คู่ค้าของเขาก็คือคนที่เป็น contractor ทั้งหลายที่เข้าไปทำธุรกิจร่วมกับเขานะคะ พวกกลุ่มก่อสร้างวัสดุก่อสร้างอะไรต่างๆที่ให้มีการทำงานร่วมกันกลุ่มนี้ก็จะได้รับผลกระทบนะคะ ทีนี้ถ้าเรามองในแง่ผลกระทบเป็นกลุ่มๆ ถ้าจะเกี่ยวข้องกับพวกเราก็คงจะเป็นเรื่องของการลงทุนนะคะ ว่า
อืม
กองทุนที่เข้าไปลงทุนเนี่ยมีการลงทุนในบริษัท Evergrande บ้างหรือเปล่าใช่ไหมคะ
นั่นแหละอยากรู้อยากรู้มีกองทุนไหนมั่งมีแบงค์ไหนมั่งมีใครมั่ง
ใช่ อันเนี้ย ใช่เพราะเพราะเราก็ไม่ได้ไปเป็นคู่ค้าหรือว่าเราก็ไม่ได้ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ของเขานะคะ
เออ เออเออ เออ
แต่เท่าที่เราทราบก็คือตัวธุรกิจที่เขาเปิดเผยออกมาเนี่ยบริษัทพอมันโตขึ้นโตขึ้นมันก็จะเหมือนบริษัทใหญ่ๆโดยทั่วไปอะค่ะอาจารย์ที่
อืม
เข้าไปกระจายการลงทุนไปในในหลายๆภาคส่วนไม่ได้ทำแค่เรื่องอสังหาริมทรัพย์อย่างเดียวนะคะ
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วก็พอกู้ง่ายก็มีการกู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็
อืม
เอ่อเอาไปลงทุนในส่วนที่ยังไม่สร้างผลตอบแทนด้วยทำให้เกิดปัญหาสภาพคล่องนะคะ ก็เท่าเท่าที่เห็นมาก็จะมีการเข้าไปลงทุนในธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าอะไรด้วย ซึ่ง
อื
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจหลักของบริษัท
ม
อันนั้นก็คงจะเป็น สาเหตุหนึ่งที่มีการการลงทุนที่เกินขอบเขตของเอ่อการลงทุนหลักเดิมที่มีอยู่ก็น่าจะเป็นทำให้มีปัญหาแล้วก็ตัวผู้ถือหุ้นเองตอนนี้ก็ยัง เอ่อก็ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับที่ร่ำรวยในจีนอยู่นะคะ เอ่อเป็นเป็นมหาเศรษฐีอันดับสิบสองแล้วก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทนี้อยู่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็ในส่วนของการที่บริษัทเนี่ยไม่สามารถชำระหนี้ได้ตรงนี้เนี่ยทางผู้จัดการกองทุนนักวิเคราะห์ทั้งหลายเนี่ยเขาบอกว่าแนวโน้มคงไม่ได้ไปสู่ขบวนการล้มละลายเหมือนบ้านเรานะ
อืม
คือเขาแค่เป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้แสดงว่าเอ่อบริษัทยังอยู่ในวิสัยที่จะเข้าไป
อื
จัดการในเรื่องของเอ่อการปรับโครงสร้างหนี้ได้เพราะเพราะฉะนั้นก็มันก็จะมีเหมือนกับเป็นข่าวอันหนึ่งที่เอ่อมันก็จะแตกต่างจากความรู้สึกที่ว่าถ้าเกิดล้มละลายนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะอาจารย์
ม คืออันอันนี้ยังไม่ถึงขั้นว่าล้มละลายนะ
ใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ
ก็คือว่าหนี้สินก็มาเคลียร์กันหน่อยแล้วก็มีรัฐบาลจีนเนี่ย
ก็เป็น ใช่อาจจะต้องมีการ haircut
รัฐบาลจีนก็อัดอัดฉีดเข้ามาใช่ไหม
รัฐบาลก็ อัดฉีดเอ่อ หนึ่งจุดสี่
อืม
หมื่นล้านเข้าไปนะคะก็
อืมอืมอืม
อันนี้ก็คงจะมีประเด็นเรื่องเรื่องสาระสำคัญก็อยู่ประเด็นตรงนี้ค่ะว่า
คืออัดอัดฉีดเข้ามาหมื่นสี่พันล้านนี่ก็ทำให้คนมันหยุด
เอ่อ
panic อะพูดง่ายๆนะ
ใช่เพราะตอนนี้รายย่อยก็แพนิค
คือคนจะไปกลัวถึงกับว่าเออบริษัทที่จะล้มละลายเสร็จแล้วจะไม่มีเงินมาคืนฉันฉันก็เลย panic มาขายมาอะไรเนี่ยมันก็เลยหยุดความระส่ำระสายลงได้
ใช่ค่ะ
แต่ช่วงที่ผ่านมามันอยู่ในภาวะที่ว่า
ค่ะค่ะ
bank run มันยังไม่ถึงขั้นว่า bankrupt หรือเท่าที่ฟังพี่ลีนะประมาณนี้นะอืม
ใช่ค่ะอันนี้ข่าวมา
อืมอืมอืม
ออกมาเป็นในลักษณะนี้นะคะว่ายังไม่เข้าสู่กระบวนการไม่อยู่ในสภาวะที่ขนาดที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการล้มละลาย
ครับครับ อืม อืม
แต่อยู่ในสถานะที่จะต้องมีการปรับโครงสร้างหนี้เพื่อให้บริษัทไปต่อได้ทีนี้การปรับโครงสร้างหนี้หมายความว่ามันก็ต้องมีแฮคง
อืม
haircut เหมือนบ้านเรานั่นแหละ
เออเออเออ
แล้วก็ตอนนี้บ้านเราก็ชินกับเรื่อง haircut แล้วเนาะ
อืม
การบินไทยเนี่ยเรานึกภาพการบินไทยแบบนั้นเลยค่ะ
เออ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 
ค่ะบริษัทการบินไทยก็ไปต่อเจ้าหนี้ก็ว่ากันไปมานั่งกันเจรจาบริหาร
อืม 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 อืม
เอ่อจะลดสัดส่วนหนี้อะไรยังไงก็
ครับ
ก็อารมณ์เดียวกันเลยค่ะอาจารย์เราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราจะตอนนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันนี่คนก็จะเริ่มคุ้นเคยแล้วนะอาจารย์เพราะว่าสถานการณ์มันเกิดขึ้นเยอะแล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยมันเร่งให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วเราเจอตอนสมัยที่เรามีวิกฤตต้มยำกุ้งมาแล้ว
อืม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  เออ ใช่ อืม
ใช่ไหมคะพวกเราก็จะ
คำคำถามมีมีอยู่ต่อไปอย่างนี้พี่ลี
ค่อนข้าง
มันหยุดอยู่ที่
ค่ะ
China Evergrande นี่หรือเปล่ามันกระเทือนไปมากกว่านั้นไหม มีรายอื่นไหมเข้าข่ายอย่างนี้มีมีข่าวอย่างนี้ไหม
ค่ะ ค่ะ ข่าวตรงที่บอกว่าเอ่อ
อืม
ส่วนอื่นที่จะได้รับผลกระทบเนี่ยคนก็จะกังวลว่าสถาบันการเงินที่ปล่อยกู้
อืม
แล้วก็กองทุนหรือว่านักลงทุนสถาบันที่เข้าไปลงทุน
อืม อืม
ใช่ไหมคะ เพราะมันจะกระทบกับผู้ลงทุนไงเพราะฉะนั้นในส่วนที่สถาบันภาคส่วนเอาเอาส่วนแรกก่อน
ใช่ ใช่ใช่
เอ่อสถาบันการเงินที่ปล่อยกู้เนี่ยจะมีผลกระทบไหม เพราะว่ามันก็จะสั่นคลอนในเรื่องของ
อืม อืม
เอ่อภาพใหญ่ทางเศรษฐกิจด้วยเนาะ ถ้าสถาบันการเงินของจีนเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้
อืม
ทีนี้เขาบอกว่าภาคภาคการเงินของจีนตอนนี้ที่เราพูดถึงอ่ะ คา ratio อ่ะ
อืม
ที่เราได้ยินบ่อยๆที่นักวิเคราะห์พูดคำว่าคาก็คือ
ก็อืม
Capital Adequacy Ratio
อืมอืม
ก็คือสัดส่วนตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าในภาคการเงินของจีนเนี่ยตัวเลขยังแข็งแกร่งอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็น่าจะรับมือกับสถานการณ์ได้นะคะ
อืม
คา ratio ของธนาคารและบริษัทประกันเนี่ย เอ่อ ณ มัน ณ เอ่อ ปี สองศูนย์ ณ มีนาปี สองหนึ่ง เนี่ยนะคะ อยู่ที่ เอ่อ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะอาจารย์เทียบกับปี
อื ม
ศูนย์เจ็ด นะคะ ที่มันมีปัญหาเนี่ยอยู่ที่แปดจุดเจ็ด
อืม อืม
เท่ากับว่ามันก็เกือบเท่าตัวนะอาจารย์เนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่า เอ่อ ภาคการเงินน่าจะรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ แล้วก็ ขนาดของธุรกิจของ Evergrande อย่างที่ทราบเล็กกว่า Lehmann บ้างนะคะ แล้วก็เป็น บริษัทอันดับสองนะคะ ไม่ใช่เป็นยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของจีน
อืม
เพราะฉะนั้นความเสียหายก็น่าจะเป็น เป็นเฉพาะกลุ่มเฉพาะส่วนนะคะ
อืม
ไม่ได้ไปลุกลามไปทั้งภาคทั้งอุตสาหกรรมอุตสาห
โอเค
ธุรกิจพวกนี้นะคะ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่
อืม
ทางนักวิเคราะห์เขาให้ข้อมูลมานะคะ ก็แต่ยังไงเราก็ต้องฟังติดตามสถานการณ์นะคะ
อืม
แต่ข่าวดีที่ตอนเช้าวันนี้ที่เราได้รับมาก็คือทางการจีนก็
อืม อัดฉีด
อัดฉีดเงินเข้าระบบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ในเรื่องการเสริมสภาพคล่องตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเรามาดูความเสียหายในส่วนกองทุนต่อ เมื่อกี้เรา
อืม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 
พูดถึงภาพใหญ่นะคะถ้า
ครับครับครับ
เรามามองถึงความเสียหายของกองทุนเนี่ย เมื่อสองสามวันนี้เราก็เช็คผู้จัดการกองทุนก็ปรากฏว่ากองที่ถือ เอ่อบริษัทนี้เนี่ย
อืม
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นกองตราสารหนี้นะคะ กองตราสารกองตราสารหนี้ต่างประเทศนะคะ
อืม
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยจะมีการออกกองตราสารหนี้ที่ไปลงต่างประเทศ
อืม อืม ของใครบอกได้ไหมของใครของเจ้าไหนบอกได้ไหม
แต่ ก็เท่าที่เราเห็นมีก็จะมีของกรุงศรีก็มีการแจ้งมานะคะ
บลจกงศรีอืมอืม
ว่ามีการลงใช่แล้วก็มีบลจ.ทหารไทยที่แต่แต่อย่าตกใจนะคะ
บลจออกอืม
เพราะว่าสัดส่วนน้อยมากค่ะอาจารย์
ถึงถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไหมถึงห้าเปอร์เซ็นต์ไหม
เพราะว่า ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
อืม
ไม่ถึงเลยค่ะ เพราะว่า
คือคือพูดง่ายๆว่าเออเอาสมมติบริษัทนี้ล้มละลายเลยเนี่ยมันก็ไม่มันก็เป็นสัดส่วนน้อยมากพูดง่ายๆนะ
กอง เป็นสัดส่วนน้อยมากค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าคือการลงทุนกองต่างประเทศของบ้านเราเนี่ยเราจะเป็นลักษณะเรียกว่าเป็น
อืมอืม
feeder fund หรือว่า fund of fund
อืม
เราไม่ได้ไปลงทุนตรงนะคะส่วนใหญ่นะคะ
อืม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 
เอ่อแล้วก็ กองทุนที่บลจ.เข้าไปลงทุนเนี่ยส่วนส่วนมากจะเป็นกองขนาดใหญ่นะคะ จะเป็นกองขนาดใหญ่ที่ขายอยู่ทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยกองขนาดใหญ่พวกเนี้ยเขาก็จะมีการกระจายการลงทุนอยู่แล้วด้วยความที่ว่าเม็ดเงินเขาบางกองนี่เป็นหมื่นเป็นหลายหมื่นล้านเป็นแสนล้านนะคะอาจารย์
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเวลาเขาลงทุนเนี่ยเอ่อนอกจากเม็ดเงินเขามันใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
การกระจายการลงทุนเขาก็จะมีสัดส่วนในเรื่องของการกระจายการลงทุนได้ค่อนข้างดี
สรุป ฟังฟังจากวิลีมีอยู่แค่สองกองคือบลจเอ่อกรุงศรีกับบลจเอ่อทางทหารไทยแค่นั้นเองใช่ไหมที่ว่าไปลงทุน
คืออาจจะมีมากกว่านี้นะคะอาจารย์เพียงแต่ว่า
แต่แต่ที่มี report มาอืม
เอ่อบลจ. เขาก็จะทยอยแจ้งมานะคะ
มีรายงานมานะ
ทางอ่าทาง เอส ซีบี
อืม
ก็จะบอกว่ามีบางส่วน แต่ทีเนี้ยไอ้ส่วนที่เขาบอกว่ามีบางส่วนเท่าที่เขารายงานเข้ามาเนี่ยเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆหมดเลยค่ะอาจารย์
อืม น้อยมากอะไรอย่างเงี้ยน้อยมาก
ไม่มากหมดเลย แล้วก็ถ้าเป็น
แล้วแล้วประมาณว่าเออสถาบันการเงินไปปล่อยกู้มีไหมอันนี้สถาบันการเงินหรือแบงก์เราไปปล่อยกู้ให้เอเวอร์แกรนด์เนี่ยมีบ้างหรือเปล่า
คือถ้าเรื่องของสถาบันการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องเฉพาะตัวของแต่ละที่เขาก็คงมีหน้าที่ไปแจ้ง
อืม อืม เออ
รายงานให้กับทาง regulator เขาเป็นหลักก่อน
อืม
แล้วเขาไม่มาพูดใน
เออ
Public เพราะว่า
เออ
มันจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่นะคะซึ่งเราก็ไม่ทราบ
ครับ แล้ว แล้วบริษัทใหญ่ๆ ในในบ้านเราเมืองเราที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนอย่างซีพีเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรไหมเนี่ยเอาถามตรงๆมีไหมมีไหม
คืออันเนี้ยมันเขาเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละบริษัทเขาจะไม่บอกเราอาจารย์
ไม่ได้ โอเค
แล้วเราก็จะไม่ยุ่งกับเขา เพราะว่าเราจะยุ่งแค่เรื่องเงินของเรา
อืม
ทุกวันนี้ก็คือคนคนที่สนใจก็จะเป็นเอ๊ะ
โอเค อืมอืม
พอร์ตการลงทุนเขากระทบไหม
อืม เออ
นะคะ แต่เรื่องเงินชาวบ้านเนี่ยปล่อยให้เขาไปจัดการ
อืม ครับ
แล้วก็เดี๋ยวข่าวอาจจะออกมาอีกทีนึง
อืม
ถ้าสมมติเขาเปิดเผยเรื่องนี้ออกมานะคะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยเรื่องพวกนี้มันค่อนข้างเซนซิทีฟนะอาจารย์
อืม ใช่ใช่
ถ้าสมมติเขามีการลงทุนจริงอ่ะ
อืม
เขาคงจะปล่อยให้มันเงียบๆ แล้วก็เจรจาปรับโครงสร้างอะไรกันไปมากกว่านะอาจารย์เนาะ
อืมอืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่อง
คือคือ ฟัง ฟังจากวิลีแล้วก็ดูเหมือนว่าเออโอเคไซส์มันก็ถือว่าไม่ได้เป็น large size ใหญ่มากเหมือน Lehman Brothers ล้มสมัย hamburger crisis นะเอ่อเรื่องที่สองคือว่าผลกระทบก็ค่อนข้างที่จะจำกัดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับบ้านเราถ้าจะเกี่ยวโดยตรงก็คือว่ามีกองทุนเนี่ยเอาไปลงทุนในเมืองจีนลงทุนในหุ้นจีน
เข้าไปลงทุนบ้าง ใช่ค่ะค่ะ
แต่ลงทุนในหุ้นจีนไม่ใช่ว่าเขาไปลงโอ้โหใส่ไชน่าเอเวอร์แกรนด์บริษัทเดียวไม่ใช่นะเขาจะไปผ่าน อี ที เอฟ ก็คือไปลงทุนผ่าน fund ที่ลงทุน fund ที่ลงทุนก็จะมีการ diversify มีการกระจายความเสี่ยงนะฮะอันนี้ก็โอเคอย่างมากก็อาจจะติดหมายถึงว่ากรณีใหญ่ที่สุดคือติด top pick อ่ะสิบอันดับแรก ซึ่งก็จะอยู่ประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของของกองทั้งหมดอะไรประมาณอย่างเงี้ยหน้าตามันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าไม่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 ใช่ถึงขั้นว่าหนักหนา แล้วก็เวลานี้ยังไม่เข้าสู่กระบวนการล้มละลายด้วยนะ
ค่ะ
ยังเป็น
เป็นการปรับโครงสร้างหนี้ค่ะมี
ปรับโครงสร้างหนี้หลังจากที่ว่าเกิด bank run เกิดความระส่ำระสายทางการจีนก็อัดฉีดนะสภาพคล่องมาสู่ระบบในหมื่นสี่พันล้าน
ค่ะ
เพื่อที่จะยุติความระส่ำระสายนะฮะ
ค่ะ
ท่านนึกหน้าตาไม่ออกเหมือนของเราที่ปีที่แล้วมีปัญหาเนี่ยใช่ไหม อีแล้วก็ก็กองทุนไอ้ตราสารหนี้ของเรามีปัญหากลตกระทรวงการคลังมาตั้งวงบอกว่ามีจ่ายครับ
ใช่ค่ะ
จบเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมก็คล้ายๆกันอืม
ใช่ค่ะแล้วก็แยกวงกันไปคุยกับเจ้าหนี้อะไรก็ว่าไป
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่ากองมันจะมีเป็นตราสารหนี้ตราสารทุน
อืมอืม อ่าฮะฮะ
เพราะฉะนั้นกองทุนที่ลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกองตราสารหนี้นะคะ
กองตราสารหนี้อืมอืมอืม
ใช่ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับพวกที่ลงทุนในหุ้น
อ่าฮะ
ทีนี้กองตราสารทุนถามว่ามีการลงทุนไหม
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นกอง อี ที เอฟที่มีสัดส่วนลงทุนบ้าง
อืมฮึ
เพราะว่าด้วยความที่ว่า
อืม
อี ที เอฟ เนี่ย เขาก็ลงไปตามตลาดเลยไงอาจารย์ เพราะฉะนั้นก็จะมีกอง
เออ
อี ที เอฟ บางกองนะคะ
อืม
กองจีน
อืมอืม
แต่กองทุนส่วนใหญ่ที่เราแนะนำอาจารย์จะสังเกตว่าเราจะไม่แนะนำ อี ที เอฟ เนาะ
ใช่ใช่
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการลงทุน
อืม
ทาง Active Fund ทั้งนั้นเลย
ใช่โดยตรงไปผ่านอาชีพบัตร
ซึ่งกอง Active Fund พวกนี้จะไม่ลงค่ะ เขาไม่มี
อืม ครับ
ก็เรามีการเช็คไปแล้วนะคะว่ากอง Active Fund
อืม
ที่เราแนะนำให้ลูกค้าเข้าไปลงทุนเนี่ย มีการลงทุนในบริษัทนี้หรือเปล่านะคะ
ครับ
ทางบลจ.ก็แจ้งว่าเราว่าไม่ได้มีการลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นกองกองส่วนใหญ่ที่เป็น
ครับ
Active Fund ก็ถ้าสรุปเป็นภาพรวมๆก็คือส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยลงทุนกันนะคะเพราะว่า
อืม
อย่างที่เราทราบว่า กองหุ้นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันเป็นหุ้นที่ได้รับความนิยมเมื่อห้าปีเจ็ดปีที่แล้วอะสมัยที่
ใช่
จีนยังเป็น Old Economy อยู่
ใช่แล้วก็โดนเอาเอากันตรงๆคือเป็นหุ้นที่
ใช่ไหมคะ
รัฐบาลจีนไม่ค่อยโปรดด้วยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นก็
ช่วงที่ผ่านมาเข้มงวดกวดขันโน่นโน่นนี่นี่กลัวเก็งกำไรกลัวฟองสบู่
ใช่ค่ะ
คุมเข้มกันหมดเลย นะมันมันไม่ใช่ว่าหุ้นที่ว่าเออกลุ่มที่ว่าโอ้เป็นรัฐบาลโปรโมทสนับสนุนนี่ไม่ใช่กลุ่มนี้นะ
ภูมิทุกอย่างมัน ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น
มันก็เลยไม่เป็นหุ้นโปรดของฟันเท่าไหร่
ไม่ไม่ใช่เป็นที่โปรดค่ะไม่เป็นที่โปรดปรานของ
อืมใช่
Fund Manager อยู่แล้วนะคะเพราะว่า
ครับ อืมอืมอืม
มันเป็นกลุ่ม Old Economy นะคะ Fund Manager ส่วนใหญ่อย่างที่เราพูดมาตลอดว่า
ใช่ใช่ใช่ อืม อืมอืม
ส่วนใหญ่ก็ไปโฟกัสเรื่อง New Economy ทีนี้
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยหุ้นจีนเราจะฉายภาพใหญ่ให้เห็นอีกนิดนึงนะคะนักลงทุนก็พูดย้ำๆบ่อยๆก็จะได้ซึมซับว่าตลาดจีนมันเป็นตลาดใหญ่และเป็นตลาดที่มีความหลากหลายมากที่สุดในโลกเนาะ
อืมอืมอืม อืม เออเออเออ อืมอืม ครับ
คือคืออย่าไปยึดติดเรื่องใดเรื่องหนึ่งกับจีนนะคะเพราะว่าจีนมันด้วยความที่ใหญ่มากแล้วก็ความหลากหลายของเขาก็คือมีหุ้นทั้งที่เป็น
อืม
onshore กับ offshore
ครับ
นะคะ onshore ก็คือหุ้นที่เติบโตในประเทศ offshore ที่ หุ้นที่ไปเติบโตต่างประเทศ แล้วก็ไปทำธุรกิจทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็มีทั้งกลุ่ม Old Economy และ New Economy เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนยกตัวอย่างหุ้น onshore ของเขาที่มันดังๆนะคะ ก็เป็นเรื่องของยา เรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี การ
อืม
พัฒนานวัตกรรมเรื่องการรักษาโรคอะไรต่างๆนะคะที่เราจะรู้จักกันดีก็คือพวกผิงอันเฮลหรือว่าผิงอันเมดิซีนหุ่นยนต์ผ่าตัดของจีนอะไรพวกนี้นะคะ ที่การพัฒนาเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี ของเขาเรื่องเอายาจีนมาผสมผสานกับ
อืม
ตัวสินค้าจากต่างประเทศจากของอีกโลกหนึ่งโลกตะวันตกโลกตะวันออกก็มาผสมผสานกัน ก็เป็นสูตรที่ กลมกล่อมแล้วก็เป็นสูตรที่เฉพาะของจีน อันเนี้ยก็เป็นอุตสาหกรรมที่เป็น onshore นะคะเป็นธุรกิจ onshore ที่กำลังเติบโต แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายทั้งปวงอะไรที่เกิดจากการบริโภคในประเทศ อุปกรณ์เครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์อะไรทั้งอย่างทุกอย่างที่เขากินเขาใช้กัน มันก็เป็นเรื่องที่เขาเติบโตอยู่นะคะ อุตสาหกรรมเหล้าที่เราพูดถึงเรื่องเหมาไถนะคะ ที่เป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตมากในจีน ก็เป็นอุตสาหกรรมที่รองรับการบริโภคในประเทศได้อย่างดีนะคะ ถ้าเป็น offshore product ก็จะเป็นพวกเกม พวกมีเดียต่างๆนะคะ ที่เรารู้จัก เทนเซ็นทั้งหลายนะคะ บริษัทดังๆระดับโลกนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ e-commerce นะคะ ที่เขาเติบโตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตัว Alibaba Tencent นะคะ เหมยถวนนะคะ ก็เป็นบริษัทระดับโลกนะคะ ค่ะ แล้วก็กลุ่มที่เป็น
อืม
Old Economy อันเนี้ยก็จะเป็นของดั้งๆเดิมๆ เขาก็ยังมีของเขาอยู่พวกอุตสาหกรรมต่างๆ เรื่องวัสดุต่างๆ หรือว่ากลุ่มแบงก์ กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ก็จะเป็นกลุ่ม Old Economy นะคะ กลุ่ม New Economy ก็กลับไปอีกโลกหนึ่งเลยนะคะ
อืมใช่ใช่ใช่
เขาก็จะมี เอ ไอ มี Biotech มีเรื่องของ Internet of Things เห็นไหมคะ
อืมอืม
มีเรื่อง Robotic เอ ไอ ก็จีนก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ แม้แต่ตัว Stock Exchange ของเขาเองนะคะ
อืม
ที่กองทุนเข้าไปลงทุนก็ทำกำไรมหาศาลมากนะคะ ตัวฮ่องกง Stock Exchange นะคะ ตอนนี้เขาก็จะมีเซี่ยงไฮ้ Stock Exchange แล้วเขาก็มี ตอนนี้เขาจะทำตลาดขึ้นมารองรับ เอส เอ็ม อี แล้วค่ะอาจารย์ล่าสุดข่าวเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็ทางจีนก็จะสนับสนุนให้ทาง เอส เอ็ม อี เข้าไปจดทะเบียนในตลาด แล้วก็จะสร้างตลาดขึ้นมารองรับ แล้วเขาก็จะมีตลาด Chinext Market ที่ เป็นตลาดที่รองรับในเรื่องของ Innovation นะคะ แล้วก็มี Star Market เนี่ยค่ะ ก็คือจีนนะคะอาจารย์ก็จะได้
ใช่ ก็คือว่าก็คงจะต้องเลือกอ่ะนะต้อง select หน่อยหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าแบบ
ใช่ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวคนจะไปมองภาพว่าเออเนี่ยมีแกรนไชน่าเอเวอร์กรีนเอเวอร์แกรนโอ้โห ละสับละสายเหมือนจะล้มละลายเสร็จแล้วโอ้โหเศรษฐกิจเมืองจีนทั้งประเทศกำลังจะไปหรือเปล่าไม่ใช่นะ
ไปเหมารวมเหมารวม ค่ะ
มันมีส่วนที่ว่าเป็น
ค่ะ
Old Economy New Economy มี ส่วนที่ว่ารัฐบาลจีนอุ้มชูสนับสนุนโปรโมทนะสารพัด มีที่ว่าจะต้องเข้มงวดกวดขันจำกัดควบคุม เนี่ยอย่างเพิ่งโดนกันไปอย่างเรื่องเกมเรื่องโรงเรียนกวดวิชาที่เข้ามาเข้มงวดเนี่ย บรรยากาศอย่างนี้เคยเกิดขึ้นกับพวก old economy อย่าง property เมื่อห้าปีสิบปีที่แล้วนะพี่หลีถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็การเก็ง
มันเกิดขึ้นตลอดนะคะอาจารย์เรื่อง
เออการเก็งกำไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาเขาแบบเข้มง่วดมาตลอดนะ
ใช
นี่อืม
เรื่องการปราบปรามนี่เป็นเรื่องปกติของเขานะ
ใช่ใช่ ไม่
เรื่องการจัดระเบียบเพราะว่า
เออ
จีนนี่ตกหนักมาหลายครั้งนะคะ
กับของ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 จีนเนี่ย
ตกมาสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์
มันไม่ใช่ว่าเขาเรียกอะไรนะทุนนิยมเสรีแบบอเมริกาไม่ใช่นะเรียกว่า
ค่ะ
ทุนนิยมที่มีการจัดการ <laughs> ของเมืองจีนอันไหนที่เขาเห็นว่าเออจะมีเป็นภัยเป็นอะไรกับภาวะเศรษฐกิจของเขาเขาไปจัดการมานานแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ดีนะว่าผลสะเทือนนี้เพิ่งจะมาเห็นอีกห้าปีเจ็ดปีถัดมาในกรณีของไชน่าเอเวอร์แกรนด์นะครับก็ฟังจากวิลีทั้งหมดก็คือก็ต้องแยกแยะนั่นแหละ
ค่ะ
ต้องคอบย
ก็แยกแยะ
เออคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะถอนสมอการลงทุนจากเมืองจีนหนีแล้วนี่ไม่ใช่ขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าใครไม่สบายใจเรื่องของ
ค่ะ
China Grand Ever China Evergrande นะผมว่าดีที่สุดนะถ้าคุณมีพอร์ตมีการลงทุนแล้วก็ไม่สบายใจคุยกับพี่ลีโดยตรงเลยก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ นะ
ค่ะมาถามเราได้ว่ากองที่ท่านถืออยู่ได้รับผลกระทบไหมนะคะก็จำง่ายๆแค่ว่าถ้าเป็นกอง
เออ เออ
passive fund ก็มีโอกาส
อืม
แต่ก็สัดส่วนก็เท่าที่เราเช็คจากบลจมาก็น้อยมากสำหรับกอง passive fund
น้อยอืม ครับ
แต่กอง active fund ณปัจจุบันก็ไม่มีผลกระทบแล้วก็ในเรื่องของการจัดระเบียบมันก็คงต้องมีไปเรื่อยๆนะอาจารย์อาจจะจนถึงปลายปีนี้นะคะเท่าที่เขา
ครับ อืมอืม อืมอืม
เอ่อมองไปเนี่ยถ้าแย่ที่สุดก็คงจัดระเบียบไปเรื่อยๆ แล้วก็ข่าวพวกนี้มันก็จะเริ่มที่จะคุ้นเคยแล้วก็บริษัทต่างๆก็ปรับตัวได้ก็อาจจะต้องรอไปจนถึงอีกเดือนสองเดือนหรือว่าจนถึงสิ้นปีนะคะแล้วก็
ครับ อืม อืม
ถึงตอนนั้นก็จะอาจจะมีเรื่องใหม่มาอีกเนาะอาจารย์ก็ว่ากันไปเรื่อย
ครับ อ้าวใครไม่สบายใจเรื่องการลงทุนในเมืองจีน ว่าของท่านไปเกี่ยวข้องกับ China Evergrande นี้หรือเปล่านะส่งพอร์ตไปให้พี่ลีดูได้นี่ใช่ไหมอ้าวส่งไปเลย
ๆได้ค่ะถามมาได้นะคะ
<laughs> ให้พี่ลีตรวจการบ้านให้นะ อ่าส่งไปทางเนี่ยทาง
ค่ะได้เลยค่ะ
ไลน์ แอดเนี่ยนะฮะเนี่ย เครื่องหมายแอดข้างหน้าแล้วก็ Wealth Republic นะฮะ แล้วก็ส่งไปแล้วบอกว่าพี่ดีช่วยตรวจการบ้านให้หน่อยนะแล้วก็พี่ดีก็ช่วยปรับผงปรับพอร์ตให้ด้วยนะเชิญเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
โอเคอ้าว
ก็